อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็
เฮ้ย ถึงขั้นไล่หอมแก้มกันเลยเหรอลูก
ค่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่แน่ใจหรือเปล่าว่าเธอไม่ได้ฝันไปอ่ะ
จริงๆเลยค่ะนะไลนี่เชอกับพี่เอิญนะคะก็ตบหน้าตัวเองหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ
โอ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะน้าก็โล่งอกขึ้นมาเลยล่ะ ตอนนี้ไปนะคงนั่งกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ต้องยัดให้กินจนที่น้าต้องกลับไปกินยาลดกรดเนี่ยเห็นไหมท้องน้าเนี่ยอืดเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าเขาดีกันแล้วเขาดีกันแล้วนั่นนั่นนั่นแหม ดูสดใสขึ้นเลยนะเจ้าน้องซันอุ้ยตายแล้วพ่อคุณทำไมแก้มแดงแป๊ดอย่างนี้นะลูกเหรอเมื่อคืนเนี่ยโดนหอมไม่กี่ฟอดนะจ๊ะ
อะไรครับอย่าไปพูดอย่างนี้เลยครับอย่ามาแซวผมแบบนี้พูดถึงเมื่อคืนแล้วก็ขนคิงลุกหยาบหยาบ
อีเขินนะสิ
มีเขินอะไรล่ะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพี่วินกับพี่ซันก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เอิร์ธต้องพาพวกเราไปเลี้ยงหมูกระทะนะคะ
เดี๋ยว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 ปักสั้น พี่บอกตอนไหนว่าพี่จะเลี้ยงฮะ
เอาแล้วพี่เอิร์ธไม่มีความสุขหรอคะที่เรื่องราวมันจบ happy ending แบบเนี้ย
มันนะ happy ลูกแต่พี่ไม่ happy เลยค่ะ ดูบ้านสิลูก กระบ่มเมียนโอ้ยหกกระหก มุนอุยปุยอยู่
จ้าจ้าจ้าลูกโทษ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 อุ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
เฮ้ย
ไปหมด
เราไอ้วินเมื่อคืนนี้หว่า ทำไมไม่ลดเลยวะเหมือนไม่ได้กินเลย
ใช่เหรอพี่จำผิดเปล่าเมื่อคืนนี้พี่วินสภาพนี่คือเมาแอนะตัวก็เหม็นกลิ่นเหล้าหึงเลยแล้วเมาจนแบบมาหอมแก้มผมขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยฉันจำไม่ผิดเลยเว้ย ของมันขวดนี้แหละเมื่อคืนนี้ แล้วคนอย่างมันนะกินแค่นี้มันไม่เมาหรอก
อืม
หรือว่าเมื่อคืน มันแกล้งเมาวะวะ
เฮ้ย น้องเอิร์ธแล้วทำไมน้องวินต้องแกล้งเมาด้วยลูกฮะ
ก็ถ้ามันไม่แกล้งเมามันคงไม่กล้าขอโทษไอ้ซันตรงๆนะครับ มันคงอายเว้ยไอ้ซัน ที่จะบอกความรู้สึกกับแกตรง
ๆเป็นไปได้นะคะ
น่าคิด
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
มีสิทธิ์นะ
โอ้ยปวดหัวแห้งเอิ้น
พี่วิน
มียังห่อนๆกินบ่ต้มแซ่บมีบ่
ต้มแซ่บ
เมื่อคืนเมาหลายอยากสิถอนอยู่นี่
เมื่อคืนพี่วินเมามากเลยเหรอคะ
เออใช่ใช่
โอ้ยแสดงว่าพี่วินก็ไม่รู้ตัวเลยสิคะว่าเมื่อคืนตัวเองทำอะไรไปบ้างอะ
ก็ คุ้นๆนะว่า เจอไอ้ซันแวบๆอะแต่ว่า จำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้
เมาเมาไงจำอะไรไม่ได้เมาเมา
งั้นแสดงว่าพี่วินก็จำไม่ได้สิคะว่าตัวเองอ่ะหอมแก้มพี่ซันด้วยนะคะ
ฮะ ไม่จริงอ่ะพี่ไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาดเฮ้ยเฮ้ยเกลียด
นี่พี่ทำเป็นรังเกียจไม่ต้องเลย
ทำไม
ถึงพี่จะจำอะไรไม่ได้นะแต่ผมจำได้ทุกการกระทำทุกคำพูดแล้วพี่ก็บอกด้วยว่าพี่จะให้ค่าขนมพิเศษผม ห้าพัน บาท
ฮะ ตอนไหนจะพูดตอนไหน
ว้าวว้าว
เฮ้ยบอกสั้นมาดิเลย
เยอะเลยเยอะเลย
โอ้โหมีพันเดียวเอง
ใช่มีพันเดียวทำไมฮะฉันพูดตอนไหนให้ห้าพันไม่มีทาง
เอามาให้อีกสี่พันเลยมาเลย
ฉันไม่เคยพูดเว้ย
พี่บอกจำอะไรไม่ได้
ใช่
พี่รู้ได้ไงว่าพี่
โอ้เอาคืนมาเลยไม่รู้เอามาไม่
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
เอิร์ธเปิดตัวแฟนใหม่ หลานของนาไรคนกันเอง
ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นแม่ของลูกจริงๆที่คุณเอิร์ธตามหาอยู่ก็ได้เอ้ย
ยังไงนะก็ไม่ยอมให้คบกันไปมานี่เลยมานี่
อะไร
ผมไม่เคยเห็นอะไรโกรธขนาดนี้เลยนะพี่
ทำไมนาไรถึงกีดกันความรักครั้งนี้อย่างหนัก
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็